สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Pro 10.5 นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ รอบๆเครื่องก่อนเนาะนี่นะครับ ก็จะมีรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะฮะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะดูกันรอบๆนะครับกองเกิงนะครับนี่ฮะสภาพใช้งานได้ปกตินะครับโอเคนี่ฮะ touch screen ก็อุ้ยขออภัยฮะ touch screen ก็ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็มา test กันที่มาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องก่อนนะครับ เป็น iPad Pro นะครับ 10.5 นิ้วนะครับผมเป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุนะครับ 256 GB นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับเนี่ยปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะขับได้ปกติเลย True Tone ทำงานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะโอเคครับหน้าจอก็ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็มา test กันที่ระบบเสียงนะครับนี่นะฮะมาโอ้เสียงดังมากครับเนี่ยเสียงดังนะครับ ดูหนังฟังเพลงสนุกมากครับหรือจะเอาไปลงไปเรียนก็ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับโอเค ต่อไปก็จะมา test กันที่เรื่องกล้องนะครับนี่นะฮะมานี่นะครับกล้องเนาะโฟกัสแสงนะครับได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะโฟกัสได้ปกติเลยนะครับเนี่ย zoom in zoom out ได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหไวมากครับติดมือนะครับ ประมาณนี้เนาะสักหนึ่งรูปชึบนี่นะฮะรูปที่ถ่ายได้ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ หรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะฮะนี่นะครับครับชึบนี่นะฮะถ่ายแอร์อีกแล้วนะครับนี่ฮะ <laughs> ภาพก็จะคมชัดกันประมาณนี้เลยเนาะเรียกว่าใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะฮะก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จกับหัวชาร์จนะครับผมตัวเดิมๆของเขาเลยนะครับ แล้วก็เป็นมีใบเสร็จให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นนี่นะฮะคู่มืออยู่ครบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับจะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ